มีงบ 300 บาท ก็ซื้อของฝากไปฝากคนที่คุณรักได้นะคะ มาเริ่มจากเซตนี้กันเลยค่ะ ขนมตาลหมี่กรอบมะยงชิด ขนมชั้น ขนมไข่มะยงชิดอบแห้งนะคะ เซตนี้ไม่เกิน3ใบแดงก็ซื้อได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มมาอีกนิดนึงก็จะเป็นเซตนี้เลยค่ะ ไม่เกิน 400 บาท ก็จะมีกุ้ยช่ายกล่องใหญ่เลยนะคะ 10 ชิ้นวุ้นเป็ดมะพร้าวน้ำหอม ขนมไหมฟ้าค่ะ ที่เป็นโอท็อปนะคะ ข้าวแต๋นน้ำมะดัน ตัวนี้อีกตัวหนึ่งค่ะที่อยากแนะนำก็คือน้ำพริกไข่เค็มมะดันค่ะมะยงชิดแก้ว4รสอันนี้น้ำมะยงชิดเป็น 0% ไม่มีน้ำตาลเลยค่ะ สำหรับเซตนี้นะคะเซต500นะคะก็จะประกอบไปด้วยเซตสุดคุ้มมีขนมชั้น ขนมตาล แล้วก็ขนมไข่ที่เป็นโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้าน165 บาท แล้วก็ประกอบไปด้วยขนมกลีบลำดวนมะยงชิดอบแห้งแพ็กเกจแบบพรีเมียมนะคะไซฟุกุไส้มะยงชิดลาวานะคะ แล้วก็มีกุ้ยช่ายพระเอกเด็ดของเรานั่นเองนะคะ ถูกใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าของทุกอย่างของสราญรมย์นะคะ ถูกคัดสรรทั้งคุณภาพ รสชาติแล้วก็ราคามาแล้วอย่างดีค่ะ ขนมของเรานะคะสามารถสั่งซื้อทางแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็ได้นะคะ เรามีจำหน่ายทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะและปีใหม่นี้ถ้านึกถึงของขวัญที่จะไปฝากให้กับคนที่เรารักอย่าลืมนึกถึงสราญรมย์ของฝากนครนายกนะคะ